อันนี้มาว่ากันถึงผลที่เราฝึกมโนมยิทธินี่มีฤทธิ์ทางใจมีผลอะไรบ้าง ในเมื่อเรามีกำลังใจเป็นทิพย์ ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะรู้ได้ตามกำลังใจ อย่างที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทเมื่อกี้นี้ถวายสังฆทานกันมาก ในเมื่อท่านถวายสังฆทานแล้วท่านก็อยากจะทราบว่าผลในการถวายสังฆทานนี่มีผลถึงไหน เราก็ติดตามผล ว่าผลของทานที่เราให้แล้วนี่ถ้าเราตายจากชาตินี้ไปผลจะไปคอยเราที่ไหน ความจริงไอ้ผลนั้นมันคอยอยู่แล้วถวายปุ๊บมันก็ปรากฏปั๊บเลย ถ้าสมมติว่าเราจะเกิดในสวรรค์เกิดเป็นสวรรค์ชั้นไหน มีสภาวะของวิมานเป็นยังไงวิมานไม่เกิดแล้วพอถวายตัดสินใจถวายก็เกิดทันที วิมานอยู่ชั้นไหนรูปร่างวิมานเป็นยังไงจะมีนางฟ้าเป็นบริวารเท่าไหร่อันนี้ไม่เกิดแล้วเราจะเห็นได้ทันที หรือว่าการที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทบำเพ็ญกุศลมาแล้วทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนปัจจุบัน ผลทั้งหมดที่เราทำนี้นั้นจะส่งผลไปที่ไหนเราจะสามารถพิสูจน์ด้วยความเป็นทิพย์ได้ทันทีอันนี้ เรื่องความทิพยญาณเราสามารถรู้ได้ ในเมื่อได้ทิพยญาณแล้วต่อไปถ้ามีการคล่องตัวก็จะได้ญาณต่อไปเป็นญาณที่สองคือจุตูปปาตญาณ จุตูปปาตญาณนี้จะแปลรู้การเกิดและการตายของสัตว์ นั่นก็หมายความถ้าเราเห็นคนและเห็นสัตว์ เราอยากจะทราบว่าคนและสัตว์ผู้นี้ก่อนเกิดมาจากไหน มาจากนรกหรือมาจากเปรตมาจากสุรกายมาจากสัตว์เดรัจฉานมาจากคนมาจากนางฟ้าเทวดาหรือพรหมเราจะทราบได้ทันที ถ้ารู้ข่าวคนตายว่าคนตายและสัตว์ตายได้ไปอยู่ที่ไหนเราก็ทราบได้ว่าเขาอยู่ที่ไหนมีความสุขความทุกข์เพราะอะไรเป็นเหตุ ต่อไปญาณที่สามก็ปุพเพนิวาสานุติญาณคือระลึกชาติได้ เราสามารถจะระลึกชาติได้ทุกอย่างทุกชาติตามที่เราต้องการว่าเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้างรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงมีความเป็นอยู่เป็นยังไงนี่เรารู้ ต่อไปญาณที่สี่เขาเรียกเจโตวิริยญาณ คำว่าเจโตวิริยญาณแปลรู้กำลังจิตใจของคนอื่นมันนึกคิดยังไง อย่างเราเห็นหน้าคนได้เห็นหน้าสัตว์รู้จักชื่อคนรู้จักชื่อสัตว์ เราอยากจะทราบว่ากำลังใจของคนคนนี้มีบาปมากหรือมีบุญมาก เวลานี้มีความรู้สึกดีหรือมีความรู้สึกชั่วนี้เราจะรู้ได้ทันที แต่ว่าถ้ารู้แล้วก็ต้องเฉยนะเป็นลีลาเป็นมัญญาของนักปฏิบัติ หรือว่าเราต้องการอยากจะทราบว่าคนคนนี้กำลังใจขนาดนี้ถ้าตายเวลานี้จะไปนรกหรือไปสวรรค์ เจโตวิญาณจะบอกภาพของเขาในปัจจุบัน ว่าภาพในทิศมานกายของเขามันเป็นภาพสัตว์นรกหรือภาพเปรตภาพสุรกายภาพสัตว์ดิฉัน หรือภาพมนุษย์ภาพนางฟ้าเทพภาพเทวดาภาพพรหม คือใจของเขาที่เราเรียกว่าใจที่ตามศัพท์ภาษานักปฏิบัติต้องเรียกว่าทิสมานกายมันเป็นกายอันหนึ่ง กายนั้นจะแสดงออกว่ามันจะเป็นกายอะไรถ้าเป็นกายสัตว์นรกเราจะทราบได้ทันทีว่าเขาผู้นี้ตายเวลานี้ต้องไปนรกกันแน่ อันนี้เราทำกันได้ และต่อไปก็อตีตังญาณเหตุการณ์ในอดีตยังประวัติศาสตร์ที่ล่วงมาแล้ว อนาคตังญาณรู้เหตุการณ์ในอนาคตว่าข้างหน้าเราหรือเขาผู้นั้นต่อไปเบื้องหน้าจะเป็นยังไง ปัจจุบันตังญาณอยากจะทราบรู้ว่าเวลานี้ใครอยู่ที่ไหนมีความสุขที่มีความทุกข์ เรารู้เราทราบได้ ยถากรรมตายานกฎของกรรมคนที่มีความสุขก็ตามมีความทุกข์ก็ตามเราก็ตามเขาก็ตาม ทั้งหมดนี้ที่มีความสุขความทุกข์เพราะอาศัยกรรมอะไรชาติก่อนทำอะไรว่าเป็นเหตุอันนี้เราทราบได้ ก็รวมความว่าทั้งหมดนี้ถ้าได้ญาณทุกญาณแล้วก็เป็นปัจจัยถึงพระนิพพานโดยง่ายเพราะเรารู้จริง